ครับสวัสดีครับ สวัสดี FC ผู้ติดตามทุกท่านนะครับ สวัสดี FC ทาง YouTube Facebook ทาง TikTok นะครับ ผู้ติดตามใหม่ผู้ติดตามเก่านะครับ ที่เขาสวัสดี แล้วก็ขอขอบคุณผู้ที่เขามาชมคลิปนี้นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปประจำวันที่ 20 นะครับ มีนาคม 2568 นะครับ ผมมีรถ ราคาถูกๆนะครับ ตามงบที่ FC ขอกันเข้ามานะครับว่ามีรถขนาดราคาถูกๆแรงมาหลายๆพร้อมใช้งานบอนะครับ วันนี้มีเข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาใหม่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวผม สิพามาชมนะครับ ว่าเป็นรุ่นใดนะครับ นี่ครับ เป็นขนาด50แรงม้านะครับ50แรงม้านะครับ เป็น ตัวเก่ากับตัวใหม่นะครับ เป็นขนาด50แรงม้าตัวเก่ากับตัวใหม่นะครับ เดี๋ยว สิพามาชมทั้งสองคันเลยนะครับมื้อนี้เป็นขนาด50แรงม้าทั้งสองคันนะครับนี่ครับ50ทั้งคู่นะครับ เป็น50แรงม้าทั้งคู่ เป็นรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่นะครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องมาชมรอบๆคันนะครับ ทั้งสองนะครับ เอาเริ่มจากตัวเก่าก่อนนะครับ เป็นตัวแรกนะครับ เป็นขนาด M5000su นะครับ M5000su นะครับ รุ่นแกงรุ่นแรงในตำนานเลยนะครับ ใส่ดีใส่ทนนะครับ รุ่นนี้ผลิตประเทศญี่ปุ่นนะครับ ผลิตที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ตัวแรงในตำนานครับ เป็น รุ่นที่ถามเขามา พอสมควรนะครับ เป็นคนรุ่นนี้ที่หายาก หายากในจักหน่อย นะครับ เริ่มต้นจากยางนะครับ สภาพยางนี่ยางหน้าเปลี่ยนมาใหม่นะครับ100%นะครับ ยางหลังก็ 80%นะครับ ดอกสวย 80%อันนี้100%ตัวรถก็ตามสภาพนะครับ ตามสภาพถือว่าโอเคอยู่นะครับ รุ่นนี้สภาพนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ก็บ่ถือว่างามนะครับบ่ถือว่าขี้ร้าย ครับพอไปพอมานะครับ เครื่องเริ่มต้นจากเครื่องนี่ เดิมๆนะครับ สีเดิมนะครับ เครื่องเดิม เครื่องเดิมนะครับ เครื่อง ก็มีรอยแกะรอยนี่นิดๆหน่อยๆตามน็อตเน็ต ครับ มีรอยแกะธรรมดาครับ ตามอายุการใช้งาน นี่นะครับ สีกับบ่ค่อยงามปานใด แต่บ่ผุนะครับบ่เหลืองบ่ผุนะครับ สีกับปุงกับสีฉีดเนี่ยคันคัดออกกับสีงามอยู่ นะครับ ตามสภาพครับตามอายุการใช้งานนะครับใช้งานยังใช้งานได้ดีเครื่องใช้งานได้ปกติไฮดรอลิกดี ไฮดรอลิกใช้งานได้ปกติ ระบบ four wheel ใช้งานได้ปกตินะครับ ไฟหน้าบ่แตกนะครับนี่ยังเหลือครบนะครับ บางคันแตกหมดเลยนะครับ อันนี้ยังสมบูรณ์นะครับ100%นะครับรถคันนี้ นะครับ เดี๋ยวสิมาลองสตาร์ทเบิ่งนะครับเดี๋ยวพารีวิวรอบๆคันก่อนนะครับ รถคันนี้ใช้งานอยู่ 3,794 ชั่วโมงนะครับ 3,794 ชั่วโมงนะครับหลังคาบ่แตกนะครับเบาะบ่ขาดนะครับ ได้เบาะบางอย่างดีเลยนะครับ เบาะบ่ขาดนะครับนี่จะมีสีถลอกเนี่ยการใช้งานครับก็รุ่นนี้ถือว่าสภาพก็สมบูรณ์อยู่นะครับรถคันนี้ครับ สมบูรณ์อยู่แต่ยางก็คุ้มแล้วครับยางเต็ม4เซนเลยนะครับผ่านมาพร้อมผ่าน6คู่โตนะครับใบขี้เมามีนะครับถอดออกซื่อๆนะครับขนส่งมามันใส่บ่เบิดก็เลยถอด เป็นผ่าน6นะครับคู่ตัวของ M5000 เลยนะครับใบพานดีนะครับ ใบพานเต็มร้อยโค้งดีไม่มีเชื่อมไม่มีหักไม่มีดำนะครับ นี่มาเบิ่งถ่ายครับถ่ายแห่งนะครับแห่งดีครับถ่ายแห่งดี แห่งดีอยู่ กับว่าท่านได้ล่างในบันไดครับเนี่ยมีขาบดินขาบหยังได้ล่าง มาลงมาก็รีวิวให้เบิ่งเลยนะครับ ถ่ายแห่งดีอยู่นะครับไฮดรอลิกก็ดี PTO บ่เคยใส่งานนะครับรถคันนี้ นี่นะ PTO บ่เคยใส่เลยนะครับรถบ่เคยปั่นนะครับบ่มีโรตารี่นะครับเป็นรถไทยนะครับ สภาพยางกะ 80% หันหลังก็หน้าเปลี่ยนมาใหม่ไม่เอี่ยมเลยครับ 100% ยางหน้าเปลี่ยนมาใหม่นะครับสติ๊กเกอร์ยางยังอยู่เปลี่ยนมาใหม่ๆครับของเปลี่ยนมาใหม่ นะครับ ใส่งาน 3,000 กว่าชั่วโมงนะครับ เครื่องก็แห้งดีอยู่นะครับแห้งดีอยู่ แห้งดีอยู่ครับเครื่อง ให้เบิ่งไกลๆเลยนะครับ M5000 SU นะครับเป็นรุ่นที่ใส่ดีรุ่นหนึ่งนะครับคนใส่จะดีคนใส่จะหูครับว่ามันแห้ง มันดี ทนนะครับ ก็ตามอายุการใช้งานนะครับมักไผ่มักมัน นี่ครับ M5000 SU เปิดราคาไว้อยู่ที่ 239,000 บาทครับ 239,000 บาทครับ 239,000 บาท ส่งฟรี200 โลนะครับ 239,000 บาทส่งฟรี200 โล M5000 SU จดทะเบียนปี51นะครับรถคันนี้ จดทะเบียนปี51ครับเป็นรุ่นหลังคาแดงนะครับ บางคนจะว่าอ้าว M5000 มี2รุ่นมีรุ่นหลังคาขาวกับหลังคาแดงนะครับมูนึงเดี๋ยวหลังคาตรงขึ้นจังซี่ เป็นหลังคาผ้าใบนะครับ อันนั้นรุ่นแรกนะครับตัวนี้เป็นรุ่นสุดท้ายเลยนะครับ M5000 รุ่นหลังคาแดงนะครับ 239,000 บาทนะครับ 239,000 บาทครับ เครื่องใส่ได้ปกตินะครับระบบใส่ได้ปกตินะครับ ระบบใส่ได้ปกตินะครับ นี่ ระบบ แต่ยางก็คุ้มแล้วครับ 239,000 บาทครับ 239,000 บาท ครับเครื่อง <coughs> ฝากระโปรงก็บ่บุ่มบ่หยังครับแต่แม่น แต่มี สีหลอกเนี่ยครับแต่บ่บุ่มนะครับฝากระโปรง ผ่านสวยๆครับถ่ายแห้งๆเลยนะครับ 239,000 บาทครับ 239,000 บาทครับ 239,000 บาทครับเดี๋ยวผมจะมาลองติดเครื่องให้เบิ่งครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งไอนะครับ จะมีไอบางๆนะครับ จะมีไอบางๆกะตามอายุนะครับรถรุ่นนี้จะว่าบ่มีเลยก็มันเป็นไปบ่ได้ครับมีไอบางๆนะครับ จะมีไอบางๆนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกับเศร้าก็หายนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไอบางๆแต่บ่มีผลต่อการใช้งานครับแห้งดีครับเป็นไอตามอายุนะครับ บางคนจะว่าเครื่องหลวมก็ บอกครับควันดำนะครับ ควันบ่ขาวนะ ควันไม่ขาวนะครับ มีไอนะครับ เครื่อง จะพาไปเบิ่งน้ำครับ น้ำบ่ดันนะครับถ้าน้ำดันจะพุ่งออกเลยนะครับ น้ำไม่ดันนะครับน้ำไม่ดัน ครับ ครับ เครื่องนิ่มๆเลยนะครับเครื่องนิ่มๆเครื่องนิ่มๆครับ จะมีไอเล็กน้อยนะครับไอเล็กน้อยไอตามอายุนะครับควันบ่ขาวว่ายังแห้งดี ไอตามอายุ รุ่นนี้ก็มีไอทุกขั้นครับผมกล้าการันตีแบบว่ามีทุกขั้น นะครับใส่ไปฮอนมีแน่แท้แน่นอนครับ รถรุ่นนี้มันไอตามอายุนะครับ แห้งดีครับให้ดูดีเครื่องก็โอเค โฟวินใส่ได้ปกติครับ239,000 บาทครับ239,000 บาท นะครับ239,000 บาทครับเดี๋ยวพามาชมคันต่อไปนะครับ <coughs> นี่ คันนี้เป็น L5018 DT เป็นตัวใหม่แล้วนะครับ L5018 DT ขายตามสภาพนะครับรถคันนี้ตามสภาพเป็นยังไงเดี๋ยวพามาชมครับ เนี่ยเดี๋ยวนี่ครับเคยตามสภาพคือนี่ครับ สีมันถลอกนะครับมันไม่ได้เป็นสนิมไม่ได้เป็นตามดนะครับนี่ เอาไปทำสีเอานะครับผู้ใดมักจะสีแต่ว่ามันใช้งานได้ปกตินะครับรถคันนี้เครื่องดีมากๆเลยครับนี่คลัตช์บ่เคยตัดนะครับเครื่องเดิมสีเดิมนะครับนี่คลัตช์ไม่เคยตัดนะครับมันเป็นรถหน้านะครับก็เลย <coughs> แต่ยางดี4เส้นเลยนะครับยางสภาพ 60-70% 4เส้นเลยครับ ยางดี4เส้นนะครับ มาพร้อมโรตารี่นะครับ163โอ้183นะครับ 183F ตรงรุ่นนะครับโรตารี่ก็ สีสันบ่ค่อยงามนะครับแต่ว่าใช้งานได้ปกติครับขายตามสภาพครับ เปิดราคาไว้อยู่ที่ 349,000 บาทครับ 349,000 บาทราคานี้โคตรคุ้มครับใช้งานอยู่ 3,000 กว่าชั่วโมงครับ รถคันนี้ใช้งาน 3,000 กว่าชั่วโมงเครื่องโคตรดีครับ ไม่มีผุนะครับนี่เบาะมีแต่ผมเอาไปหุ่มอยู่ เบาะมีราคาไม่แตกนะครับเบาะมีให้นะครับ ยางก็60-70% เป็นพาน 2G 245F นะครับพานกระถูกนะครับ ถ่าย นี่นะครับถ่าย เป็นรถน้ำนะครับถ่ายขอคนรับได้นะครับ349,000 บาทได้ไปใช้งานบอกเลยว่าคุ้ม ครับ349,000 บาทครับ ผู้ใดบติเรื่อง สีเรื่องหยังเนี่ยแต่ว่าสีท่อนบนงามครับสีล่างเห็นไหมครับตามสภาพนะครับ349,000 บาทครับนี่ ครับให้เบิ่งใกล้ๆนะครับเอาไปทำสีเอาผู้ใดมักแต่ว่าเครื่องดีครับเครื่องเกียร์ปั๊มดี สีเดิมเบิ่งครับนี่เครื่องไม่เคยแกะนะครับ เครื่องไม่เคยแกะเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องให้เบิ่ง เครื่องสวยเลยนะครับเครื่อง นี่ครับเครื่องไม่เคยแกะนะครับมาร์กเดิมครับ มาร์กเดิมอยู่ครบไม่มีรอยขันน็อตนะครับ เครื่องสวยครับรถคันนี้ เครื่องสวย ภายนอกตามสภาพครับ349,000 บาทครับมาลองได้ผู้ใดหาใช้งานครับบ่ผิดหวังครับคันนี้349,000 บาทคันนั้น239,000 บาทครับ ให้50แรงทั้งคู่นะครับเป็นตัวเก่ากับตัวใหม่นะครับ349,000 บาทครับส่งฟรี200 โลเช่นเคยครับ เครื่องดีนะครับรถคันนี้ดีเลยระบบดีเลยนะครับ เครื่องนี่นิ่มๆกิ๊บเลยครับ เครื่องนิ่มแต่มันจะมีตำหนิคานราง เป็นรถหน้านะครับ เป็นรถหน้าก็เลยบ่คานบ่ค่อยงามปานใดแต่โดยรวมก็โอเคครับ ราคานี่หาบ่มีหรอกครับ349,000 บาทครับ0644049068ครับบ้านแคนดำอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ บ้านแคนดำอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ349,000 บาทเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับรถคันนี้จดทะเบียนปี59นะครับ นี่ครับ ขายตามสภาพอุปกรณ์3ชิ้นเล่มทะเบียนครบเครื่องเดิมคัดเดิมครับเครื่องนิ่มๆครับ349,000 บาทส่งฟรี200 โลนะครับ <coughs> รถสวย โอ้ยบ่แม่นรถสวยรถกับพ่อเบิ้งครับบ่แม่นรถสวยเครื่องดีนะครับมันมีตำหนิแน่แต่มันมีขาบเหลืองนี่ครับนี่ ขาบเหลืองนิดๆน้อยๆนะครับมันบ่ผุนะครับไม่มีผุนะครับถ้าทำสีนี่สวยครับ แต่ผมไม่ขายรถทำสีนะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้เบิ้ง3,121 ชั่วโมงนะครับ เครื่องนิ่มๆเลยนะครับ เครื่องนิ่มมาก เนี่ยครับเครื่องนิ่มๆเลยครับ ไม่ขึ้นปกตินะครับ ไปหาใส่กันใช้งานครับโทร0644049068ครับ0644049068ครับ M5000SU 239,000 บาทส่งฟรี200 โล L5018 DT 349,000 บาทส่งฟรี200 โลเช่นกันครับ ครับสำหรับคลิปนี้ครับพอไว้สำนีสักก่อนนะครับ สวัสดีครับ